สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาสสองปีหกสามของหุ้นRATCHนะครับหรือว่าบริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาสสองปีหกสามของหุ้นบริษัทราชกรุ๊ปนะครับหรือว่าหุ้นRATCHนั่นเองนะซึ่งหุ้นRATCHนะครับก็ประกอบธุรกิจเป็นเกี่ยวกับโฮลดิ้งนะครับในการเข้าไปถือหุ้นลงทุนในบริษัทย่อยแล้วก็บริษัทอื่นๆนะครับที่มีการลงทุนในธุรกิจโรงไฟฟ้าต่างๆนะครับซึ่งก็รวมไปถึงโครงการพลังงานทดแทนด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นการลงทุนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ โดยฐานการลงทุนของหุ้นRATCHนะครับจะมีการไปลงทุนอยู่ในหกประเทศนะครับหลักๆก็คือประเทศไทยนะครับประเทศลาวออสเตรเลียนะครับประเทศจีน อินโดนีเซียนะครับแล้วก็เวียดนามโดยรายได้หลักๆนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นรายได้ที่มาจากภายในประเทศนะครับซึ่งก็คือประเทศไทยของเรานี่แหละแล้วก็อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นรายได้ที่มาจากต่างประเทศตามที่ผมได้เข้าไปอ่านเจอในข่าวนะครับก็พบว่าหุ้นRATCHเขาก็มีแผนที่จะเพิ่มรายได้ในส่วนของต่างประเทศให้เพิ่มขึ้นมาจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในระยะเวลาสามปีผมก็เลยเข้าไปดูในส่วนของรายได้จากการขายนะครับของปีหกสองซึ่งรายได้จากการขายของปีหกสองเนี่ยก็อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อยแปด ล้านกว่าบาท ซึ่งถ้าเรายึดจากรายได้ของปีหกสองนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง ล้านกว่าบาทซึ่งรายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับก็เป็นรายได้ที่มาจากต่างประเทศนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาต้องการอยากจะเพิ่มรายได้ในส่วนของต่างประเทศจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาจะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านกว่าบาทภายในระยะเวลาสามปีนะครับซึ่งสามปีนี้ก็คือเป็นระยะเวลาที่เขาคาดการณ์เอาไว้ว่าเขาจะสามารถเพิ่มรายได้ในส่วนของต่างประเทศจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็หมายความว่ารายได้ของเขาจะขึ้นมาเท่ากับรายได้ที่เกิดขึ้นภายในประเทศไทยของเราเลยนะครับอันนี้ก็คือแผนที่เขาวางเอาไว้นะครับแล้วก็สิ่งที่เขาคาดหวังว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในอีกสามปีข้างหน้า และถ้ามันเกิดขึ้นตามที่เขาคาดการณ์เอาไว้นะครับแน่นอนว่ากำไรของตัวบริษัทก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในครึ่งปีแรกปีหกสามเทียบกับของครึ่งปีแรกปีหกสองกันนะครับว่าจะมีรายได้เป็นยังไงนะเข้าใจว่าในช่วงไตรมาสสองนะครับของปีหกสามเนี่ยหุ้นในกลุ่มไฟฟ้าน่าจะได้รับผลประโยชน์นะครับน่าจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น แต่เท่าที่ผมดูในหลายๆหุ้นนะครับในกลุ่มไฟฟ้าเนี่ยเข้าใจว่ารายได้ของเขาก็ลดลงอยู่เหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการลดลงจากค่าเงินอะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าเป็นทุกๆบริษัทหรือเปล่านะสำหรับหุ้นRATCHนะครับตามที่ผมได้เข้าไปดูงบผลประกอบการครึ่งปีแรกปีหกสามเทียบกับของครึ่งปีแรกปีหกสองนะครับก็พบว่าในส่วนของรายได้รวมในครึ่งปีแรกปีหกสามก็ลดลงมาจากของครึ่งปีแรกปีหกสองอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรายได้รวมของครึ่งปีแรกปีหกสามนะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านกว่าบาทในขณะที่ครึ่งปีแรกปีหกสองนะครับรายได้รวมอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบแปด ล้านกว่าบาทเมื่อเรามาคิดเป็นกำไรสุทธินะครับก็พบว่ากำไรสุทธิในครึ่งปีแรกปีหกสามก็ลดลงมาจากของครึ่งปีแรกปีหกสองถึง สามสิบสี่จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับกำไรสุทธิซึ่งกำไรสุทธิในครึ่งปีแรกปีหกสามนั้นก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านกว่าบาทในขณะที่ครึ่งปีแรกปีหกสองนะครับก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบสาม ล้านกว่าบาทคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับในครึ่งปีแรกปีหกสามเนี่ยก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น ในครึ่งปีแรกปีหกสองนะครับก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ สองบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นสำหรับผลประกอบการครึ่งปีแรกปีหกสามของหุ้นRATCHนะครับก็ถือว่าลดลงมาพอสมควรเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้รวมหรือว่ากำไรสุทธิพอผมซอยย่อยเข้าไปดูในส่วนของรายได้ของเขานะครับที่เกิดขึ้นก็พบว่าในส่วนของรายได้อื่นๆเนี่ยก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาจากของปีที่แล้วพอสมควรเหมือนกันนะแต่มันก็ยังไม่เพียงพอนะครับเพราะว่ารายได้หลักของเขาเนี่ยมันลดลง ซึ่งพอรายได้หลักมันลดลงนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายยังเท่าเดิมอยู่มันก็เลยมีผลนะครับทำให้กำไรสุทธินั้นลดลงด้วยนั่นเองนะซึ่งก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับในส่วนของกำไรสุทธิทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในรายไตรมาสกันบ้างนะโดยเรามาดูที่รายได้รวมนะครับในไตรมาสสองปีหกสามก็มีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านกว่าบาท ในไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกสิบ ล้านกว่าบาท ส่วนของไตรมาสสองปีหกสองนะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ด ล้านกว่าบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับในไตรมาสสองปีหกสามก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ ล้านกว่าบาทในไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ล้านกว่าบาท ส่วนของไตรมาสสองปีหกสองนะครับก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ล้านกว่าบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับในไตรมาสสองปีหกสามก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ จ็ดสิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น ในไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับก็มีกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น ส่วนของไตรมาสสองปีหกสองนะครับก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในรายไตรมาสนะครับเราก็พบว่าในส่วนของกำไรสุทธิ Q on Q นะครับก็ลดลงไป ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year นะครับก็ลดลงไปถึง สี่สิบสี่จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Q on Q ก็คือไตรมาสสองปีหกสามเทียบกับของไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับในขณะที่ Year on Year ก็คือไตรมาสสองปีหกสามเทียบกับของไตรมาสสองปีหกสองนั่นเอง สรุปนะครับในส่วนของงบผลประกอบการนะทั้งครึ่งปีแล้วก็รายไตรมาสกำไรสุทธิก็ลดลงมาทั้งคู่เลยนะครับซึ่งเรามองไว้ว่านะครับในช่วงไตรมาสสองเนี่ยหุ้นในกลุ่มพลังงานเขาน่าจะมีกำไรกันนะครับจากการที่มีการล็อกดาวน์คนส่วนใหญ่อยู่แต่ในบ้านอะไรอย่างนี้ก็อาจจะใช้ไฟเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วคือกลายเป็นว่ากำไรของตัวบริษัทในหุ้นกลุ่มไฟฟ้าหรือว่าหุ้นรัฐเองนะครับก็ลดลงมานะครับซึ่งก็ก็เป็นอะไรที่เราก็ไม่คาดว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนี้นะแต่อย่างไรก็ดีนะครับเราก็ต้องมาดูกันในระยะยาวนะว่าหุ้นรัฐนะครับเขาจะสามารถทำตามที่เขาคาดการเอาไว้ได้หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะทำตามที่เขาคาดการเอาไว้ได้นะครับแน่นอนว่ากำไรก็ต้องเพิ่มขึ้นราคาหุ้นก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินกันนะครับโดยเรามาดูที่สินทรัพย์รวมในปีหกสามนะครับหุ้นรัฐก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันสี่ร้อยสี่สิบหก ล้านกว่าบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสอง ล้านกว่าบาทหนี้สินก็เพิ่มขึ้นมาจากของปีหกสองประมาณ ห้าพัน เกือบ หกพัน ล้านนะครับสำหรับส่วนของผู้ถือหุ้นในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านกว่าบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นก็ลดลงมาจากของปีที่แล้วประมาณนิดนึงนะครับประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านนี่แหละสำหรับค่า ดี อี ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เท่าโดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีหนี้ค่อนข้างต่ำนะถึงแม้ว่าเขาจะมีการกู้เงินเข้ามาเพิ่มอีกก็ตามนะครับซึ่งก็มีผลทำให้หนี้ของเขานั้นเพิ่มขึ้นมาแต่อย่างไรก็ดีนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของค่า ดี อี เนี่ยค่า ดี อี อยู่ในระดับยังไม่ถึงหนึ่งเลยนะครับแสดงว่าหนี้สินของเขายังไม่เกินตัวเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่างบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้นรัฐก็อยู่ในระดับที่ถือว่าโอเคนะครับปัจจุบันหุ้นรัฐมีค่า พี อี อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก เท่าก็ถือว่าค่า พี อี ก็ยังไม่ได้สูงมากนะถ้าเราไปเทียบกับหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับในส่วนของค่า พี บี วี ก็เช่นกันนะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างถูกแล้วนะครับ สำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ สี่จุดสามส สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็ถือว่าให้ปันผลในระดับที่ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับหุ้น RATCH ปัจจุบันนะครับ ราคาหุ้น RATCH ก็อยู่ที่ ห้าสิบห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของมุมมองกราฟเทคนิคของหุ้น RATCH กันบ้างนะครับสำหรับแนวโน้มราคาในปัจจุบันของหุ้น RATCH ก็เป็นขาลงนะครับ ด้วยความที่แท่งราคาแท่งล่าสุดนะตอนนี้ก็อยู่ต่ำจากเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันลงมา แล้วก็อยู่ต่ำจากเส้น เอ็ม เอ ทุกๆเส้นลงมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ confirm ได้ว่าตัวราคาเองนะครับ แนวโน้มราคาของหุ้น RATCH ก็อยู่ในช่วงขาลง แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ เราก็จะพบว่าเส้น อาร์ เอส ไอ นะปัจจุบันเนี่ยอยู่ในโซน oversold นะครับ ก็ถือว่าเป็นโซนที่น่าสนใจในการเข้าไปซื้อสะสมนั่นเองนะครับ ประกอบกับตัวราคาณตอนนี้ก็ลงมาอยู่ใกล้กับแนวรับสำคัญของตัวราคาแล้วนะครับ ถ้าเราย่อให้เป็นกราฟรายเดือนเนี่ยหรือว่ารายสัปดาห์เราก็จะเห็นว่าแนวรับสำคัญของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า บาทโดยประมาณ ช่วงนี้นะครับก็อาจจะไม่ใช่ช่วงที่เหมาะกับการเข้ามาเก็งกำไรกับหุ้นในกลุ่มไฟฟ้านะ ด้วยความที่ผมไปดูหลายๆตัวนะครับที่อยู่ในกลุ่มไฟฟ้าก็เหมือนจะเป็นขาลงกันแทบจะทั้งกลุ่มเลยก็ว่าได้นะ ไม่เหมือนกับในช่วงต้นปีนะครับที่ราคาหุ้นในกลุ่มไฟฟ้าก็มีการปรับตัวขึ้นมาแทบจะทั้งกลุ่มเลยนะ เข้าใจว่าตอนที่มันปรับตัวขึ้นมาน่าจะเป็นการเก็งกำไรกันในส่วนของงบการเงินในไตรมาสหนึ่งแล้วก็ไตรมาสสองที่เขาคาดการณ์ว่ารายได้น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นหน้าร้อน คนส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้ไฟกันเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งพอหลังจากไตรมาสสองออกมานะครับ งบการเงินก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์เอาไว้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็มีการเทขายทำกำไรกันออกมานะครับ จนหุ้นในกลุ่มไฟฟ้าก็ปรับตัวเป็นขาลงกันน่าจะทั้งกลุ่มเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูละกันนะสำหรับใครที่ชอบหุ้นในกลุ่มไฟฟ้า หรือว่าใครที่ชอบหุ้น RATCH นะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีละกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ